เทคนิค Olaf ป่า การออกไอเทม อธิบายสกิล และเทคนิคการเข้า fight เจ๋งๆ ที่ BoonBoo ใช้นะครับ สวัสดีเกมเมอร์และน้องๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BoonBoo Gaming Channel ก่อนหน้านี้ BoonBoo ได้ทำคลิปอธิบายเทคนิค Olaf กดดันในเลนศัตรูให้ขี้แตกไปแล้วนะครับ ถ้านายอยากโหด Olaf จริงๆ ต้องดูนะบอกเลยไม่ผิดหวังแน่ๆ เรามาเริ่มกันที่อธิบายสกิลกันก่อนเลย Passive Skill Berserker Rage บวก Attack Speed หนึ่งเปอร์เซ็นต์เมื่อเสีย เอช พี ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์หมายความว่ายิ่งเลือดน้อยยิ่งตีไวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเลือด Olaf เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับว่าเขาจะได้ Attack Speed เพิ่มขึ้นมาจาก Passive นี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวเชียว สกิลที่ หนึ่ง Undertow ปาขวานออกไปสร้าง damage แปดสิบ หน่วยและแรงขึ้นตามพลังโจมตี และยัง slow สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สองจุดห้า วินาที ถ้าเดินไปหยิบขวานจะลด cooldown ลง สี่จุดห้า วินาที ก็เท่ากับว่าถ้านายเก็บขวานแทบจะปาได้ต่อทันที เพราะว่าเหลือ cooldown เพียง สองจุดห้า วินาทีนั่นเอง สกิลที่ สอง Vicious Strike เมื่อกดใช้แล้วจะบวก Attack Speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดูดเลือด สิบหกเปอร์เซ็นต์และ Regen เอช พี ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ที่เสียไปเป็นเวลา หก วินาที Regen เอช พี ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ที่เสียไป ก็คือเลือดลดไป หนึ่งร้อย จะ Regen เลือดให้ ห้าสิบ นั่นเอง สกิลที่ สาม Reckless Swing Olaf พุ่งเข้าหาศัตรูและโจมตีอย่างรุนแรง สร้างความเสียหายจริง หนึ่งร้อยห้า หน่วยใส่เป้าหมาย หากเป้าหมายยังมีชีวิตอยู่ Olaf จะได้รับความเสียหายจริงไปด้วย และการโจมตีปกติจะลด cooldown สกิลนี้ หนึ่ง วินาที Ultimate Skill Ragnarok Olaf จะไม่ได้รับผลจากสกิลหยุดการเคลื่อนไหวทั้งหลายทั้งปวงในช่วงเวลาหนึ่ง ไม่ว่าจะโดนสกิลอะไรก็ตาม และเมื่อกดใช้ ulti แล้ว Olaf จะเสีย Passive Skill ไป สามสิบ วินาที และจะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เมื่อเข้าใกล้แชมเปี้ยนศัตรูเป็นเวลา หก วินาที และของเด็ดของสกิลนี้ก็คือ สามารถใช้ได้แม้อยู่ภายใต้ผลของ Effect ซี ซี นั่นก็คือถ้า Olaf โดน stun อยู่ก็สามารถกด ulti แล้ววิ่งเข้าไปบวกได้เลยเซตไอเทมและ rune ในเรื่องของเซตไอเทมเนี่ย BoonBoo แนะนำให้นายใช้พื้นฐานที่ทางเกมเซตไว้ให้ได้เลยนะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็น fighter กึ่ง tank แทน fighter ป่าอันเดิม เพราะว่าจะถึกกว่าและไอเทมเกือบทั้งหมดก็จะเน้นไปที่เกราะและเพิ่มเลือดให้แข็งแกร่งเกือบทุกชิ้นเลย ซึ่งจะถึกกว่า fighter ป่าแน่นอน แต่ในส่วนของรองเท้าเนี่ย ค่าเดิมจะเป็นรองเท้า warp สีม่วงๆ ซึ่งถ้านายอยากเปลี่ยนรองเท้า warp เป็นรองเท้าอื่นก็สามารถเปลี่ยนได้นะ เช่นเปลี่ยนเป็น Glorious Enchant ที่กดใช้แล้วจะวิ่งเร็วแล้วก็ slow ศัตรูเมื่อเข้าใกล้ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลย และในส่วนของ rune ก็เช่นเดียวกันใช้ค่าพื้นฐานได้เลยนะ ถือว่าใช้ดีมากๆสำหรับมือใหม่นะครับ จังหวะการเข้า fight และ combo skill สำหรับการเดินเกมของตำแหน่ง jungle BoonBoo ได้ทำคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ นายสามารถย้อนชมกันได้เลย จิ้มตัว i ที่มุมขวาบนก็ได้นะ ถ้าถามว่าใช้ smite สีไหนดี เบื้องต้น BoonBoo อยากให้ใช้สีแดงนะ เพื่อ burst damage หลังเข้า fight แต่ถ้าทีมนายไม่มี assassin เนี่ย แล้วนายต้องการจะทำหน้าที่ล้วง เอ ดี ซี เนี่ย นายก็สามารถนำ smite ฟ้ามาไล่กระทืบ เอ ดี ซี ได้นะ เพราะว่า Olaf จะมี damage ที่เพียงพอสำหรับการกระทืบ เอ ดี ซี อย่างชิวๆเลยแหละ แต่ว่าจะไม่มี skill dash มากพอที่จะใช้ล้วง เอ ดี ซี ได้ smite ฟ้าก็ตอบโจทย์ได้ดีพอสมควรนะครับ ถ้านาย gank lane ไหน และในเลนมีตัวเซตจังหวะอย่าง Blitzcrank หรือว่าแจนน่าหรือว่าอาริหรือว่าลักก็สบายเลย เพราะว่าแชมเปี้ยนเหล่านั้นสามารถเปิดจังหวะให้นายก่อนเข้า fight ได้ คำถามคือ แล้วถ้าไม่มีล่ะ BoonBoo แนะนำให้เปิดจังหวะด้วยการปาขวานให้โดนนะ เพื่อ slow และทุบหัวด้วย skill สามได้เลย เพราะว่า slow สองจุดห้า วินาทีก็เพียงพอที่จะเข้าไปทุบหัวศัตรูได้แล้วนะ พยายามอย่าใช้แฟลชเพื่อเปิด fight เพราะมัน cooldown นานมากๆเลย และถ้าศัตรูแฟลชหนีก็จบเลย fight fail แน่นอน เพราะฉะนั้นแฟลชไม่ควรใช้เพื่อเปิด แต่ควรใช้เพื่อปิด fight มากกว่านะ ในกรณีที่ศัตรูแฟลชหนีแล้วเราก็แฟลชตามไปกระทืบเพื่อ last shot จบ fight นี่คือการ gank คำถามคือ ถ้า team fight อที่ไม่ใช่การ gank ล่ะ คำถามในคำถามก็คือ ทีมมี assassin หรือเปล่า ถ้ามี assassin lane แบบเซสหรือว่าอาคาริเราก็ปล่อยให้เขาเหล่านั้นทำหน้าที่ assassin ในการล้วง เอ ดี ซี ไปเลย เราก็เข้าชนหน้า fight กับตัวแท้งได้เลยปาขวานนำแล้วก็ทุบหัว และในระหว่างเดินเข้าไปบวกก็กด ulti กับ skill สองเข้าไปชนกับแท้งได้เลยนะ และรับ damage ส่วนใหญ่ให้ได้มากที่สุด และทำ damage ให้ได้มากที่สุด และถ้าขวานอยู่ใกล้ๆก็หยิบมาปาต่อเรื่อยๆ และถ้านัวไปสักพักแล้วรู้ว่าเราไม่ไหวแน่ๆ แบบเกือบตายนะ จริงๆ เราก็สามารถแฟลชหนีได้ เพื่อรีบไปกิน Honeyfruit ที่ใกล้ที่สุด และอาจจะเข้า fight ต่อในก๊อกที่สองหรือว่าก๊อกที่สามหรือว่าถ้าไม่มี Honeyfruit ใกล้ๆ ก็อาจจะสามารถ warp กลับบ้านและรีบมา join fight ต่อก็ได้นะครับ ดีกว่าตายแน่นอน ข้อควรระวังคืออย่าไล่ลึกเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดช่องโหว่ให้ เอ ดี ซี หรือว่า sup โดนกระทืบได้นะครับ แต่ถ้าทีมไม่มี assassin ล่ะจะทำอย่างไร ชะลอชะลอหน้า fight เดินวนๆไปก่อน มองหา เอ ดี ซี ให้เจอ และเมื่อ fight เปิดไปแล้ว ไม่ว่าฝั่งไหนจะเป็นคนเปิด กด ulti แล้วเดินเข้าไปหา เอ ดี ซี แบบ non-stop ไปเลย เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วก็ไม่มีใครสามารถหยุด Olaf ได้จริงๆ แต่ถ้าดูทรงแล้วเข้าถึง เอ ดี ซี ไม่ได้แน่นอน ใน fight ต่อไป นายก็อาจจะเข้าจากทางด้านหลัง หรือว่าในป่าด้านข้างก็ได้ และเปิด ulti ก่อนเข้า fight เพื่อลง เอ ดี ซี ให้ตายให้ไวที่สุดนะครับ และเมื่อนายสามารถเก็บ object ต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นมังกร ไม่ว่าจะเป็นเต่างอย ไม่ว่าจะเป็น Rift Herald และ gank ได้แบบไม่ fail team fight ชนะ เมื่อ team fight ชนะก็สามารถดันป้อมได้ และโอกาสชนะก็จะสูงมากๆเลยนะครับ ชัยชนะก็อยู่ไม่ไกลแน่นอน และสำหรับเทคนิคการเล่น jungle Olaf ก็คงจะมีแค่นี้นะครับ ขาดตกบกพร่องตรงไหน BoonBoo ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วก็สามารถเสริมกันเข้ามาได้ตลอดเวลาเลย และถ้านายชอบคลิปนี้ หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับนายนะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเทคนิคต่างๆ ที่จะเข้ามาให้เรื่อยๆ และกดกระดิ่ง เพื่อที่นายจะได้รับทราบข้อมูลเหล่านั้นก่อนใคร และไม่ว่านายจะเล่นเกมด้วยเหตุผลอะไรนะครับ จากการเล่นเกม ขอให้นายมีความสุขไปกับมันนะครับ ดีใจมากๆที่ชมมาถึงตรงนี้สำหรับวันนี้ผม BoonBoo Gaming ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ